Plus. Before then, every kill will be a kill.
จะหนักจะ เต็ม
It's such a weird, how to say, like a circle.
First blood ครับไนฟอลจัดการทางด้านของฝั่งเซฟเฟอร์เอ้ยก็ขอแท็กมือไม่แท็กครับผม ทำไม offlane มันจนจังวะจนทุกเกมเลย <laughs> เฉือนกลับเข้าไปครับใส่ด้านของฝั่งไวมอน แต่ไวมอนเรียบร้อยฮะ 0-2 จากกลางว่าแล้วก็เออร์สไปร์มาฮะ จับบุชแบ็กครอบลงไว้ทิมเชนป่าใส่ฮะ เอ็กโซดิซึมครับ ทิมเชนเอาต้นไม้ไม่มีครับรอปาดขาต้นไม้แล้วทุบหนึ่งทีครับเรียบร้อยฮะทางฝั่งทีสเวตและดูดมาต่อที่ฮูดวิงครับไวมอน ว่าไงครับโดดชุดใหญ่ไปเรียบร้อยฮะยิงข้ามต้นไม้อย่างนี้รู้เลยครับว่ามีวอร์ดฮะอยู่ high ground จับรวบมาครับนี่ก็จะหักวอร์ดฝั่งนี้ไม่ยอมให้หัก ดีวอร์ดทิ้งก็ไม่ทันครับผม ไล่ตีคนอยู่ฮะ ซัดไปก็สไปร์ครับผมแล้วก็ทิมเชนวิ่งเข้าต้นไม้เชครามปาดกระรอกไปฮะ พยายามจะรวบไม่ได้ผมโดน GBK แปะไปไวมอนตายฮะ ผมเลยบอกว่าสเปกเตอร์มันคือเคาน์เตอร์ทิมซอตอนช่วง กลางเกมเกือบ late game ฮะ ที่ใส่เดี่ยวแล้วตีเพียวเปิดฮอตมาแล้วมีเตอร์เคิร์สวนไปครับคิงสเลเยอร์เซตไว้ก่อนและนี่ดีมคอยเปิดล็อกไว้ที่ไนฟอลไนฟอลสามารถโคโนสเปียร์ได้พอแต่นิ่งไว้ครับบุชแบ็กจับครอบเข้ามาอีกครั้ง และนี่ก็เซฟเฟอร์กับคู่คู่ตายครับเอ็กโซซิมเผากันไป tower แตกไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ มา ใส่หนักเข้าไปครับผม ฝั่งนี้ฟิงเกอร์เดชฉีดปิดนั่นข่าวแล้ว ฟิงเกอร์อัปเดต ออทีมไฟอย่างเดียวครับไม่ก็ประคองเงินไม่ห่างไว้นี้ฮะ ดึงเงินไว้สัก 3K โอเคแล้วโอ้โห จัดการนะครับตัดท่านคิงสเลเยอร์ได้ฮะ รอให้ฝั่งนิกอาซินแล้วก็เบเนต้าสเกลแมปไปเรื่อยๆฮะ บูชแบ็กครอบไม่ติดครับผมเกือบได้แอบแซบฮะโอเค โคโนสเปียร์ครับครอบเต็มๆใส่สเปกเตอร์เอ็กโซซิซึมต่อครับละลายหรือเปล่าเอ่ยโดนไซเลนอีกครับจ่ายอันตีกระโดดหนีไม่ได้ครับ เคลื่อนไปโคเรนเบรสครับฮิวให้ครับที่เล่นไนฟอล เออร์สไปครับมาแล้วง้างจะอิมเพลหรือเปล่าก่อนน้ำดึงไว้ก่อนแต่คูคู่ไม่รอดครับแรงจัดครับเทนเนอร์เดียม โดนมาจังหวะนี้ครับจับล็อกไปเวอร์ลิงเดชเฉือนไม่ยอมหรอกปิก ชาร์ปชูเตอร์ไปติดพิษของนั่นข้าวตายอยู่ดีครับแล้วข้าวจะรอดหรือไม่รอดึงไปเรื่อยกับไม่ต้องเลยครับคิงสเลเยอร์ปิดไปได้ฮะ ไวมอน โดนไซเลนไปแล้วฮะแต่ก็ยังถอยไม่ได้เฮกเปิดมาครับ ดิเบเชนป่ายังมาต่อ เคาะเน้นๆเคาะกันไปแหวนเขียว ถอยออกได้ไหมฟิงเกอร์เลยแล้วกันครับคู่ตัวระเบิด ดูดเลือดมาตี double attack ไปกูเปิดก่อนนะวีเตอร์เคิร์จัดแนวหลังสเปกเตอร์เปิด Haunt มาลงมาตีปักครับผมแล้วก็ stun ยันลงต่อครับไลออนเรียบร้อยไปฮะ เซฟเฟอร์ก็ตายผมในฟอร์ไล่เมื่อกี้ ต้องถอยแล้วก็ทีซาเวต เฮกเปิดมาย้ำต่ออีกครั้งจิมเชนปาดผ่านกันไปคลิปสวอมเวฟอีกรารอกฮะ ใส่คนก็เซตไว้คู่ๆแล้วก็สปีดเดิร์ด ยกเว้นว่า skill แอบแซบได้ไว โอ้ไม่เข้าใจกันคนหนึ่ง set up stun ก็ต้องรีบปิดไวเวิร์ดก่อนครับเดี๋ยวโดนสวนด้วยเคิร์ด ทีมคอยจับล็อกต่อครับก็เปิดมาครับทางด้านโคโนสเปียร์เอียวดินได้ครับสเปกเตอร์เปิด Haunt มาจังหวะนี้ครับซื้อเกิดครับไวเวิร์นยังไงดีกระโดดไปกระโดดมาไล่ยามตามย้ำต่ออีกครั้งครับไนฟอลจะตายไนฟอลกระโดดออกไปไม่ยอมเสียจินเพราะเอจินจะหมดแล้วครับอีกนิดเดียวครับเสี้ยววิจริงๆแล้วก็เสียไป2ครับนี้ปักกับทางด้านโของฝั่งเลอแชกครับเข้าไปเซเลนย้ำต่อที่ฮูดวิงฮูดวิงเจอไทม์เดเลชั่นไปครับไล่ตี หน่อยหรือเปล่าขอหวดครับสัมผัสแห่งโชคชะตาแล้วดีกันสินครับโดนเทคโดนสตันไปเซฟเฟอร์ เซฟเฟอร์เซฟเฟอร์จะรอดไปเกาะน้ำลงย้ำต่อในฟอร์จัดการไวมอนไปแล้วฮะแล้วก็ไล่ย้ำต่อที่ด้านของทีสเวตทีสเวตถอยครับส่วนไอ้ฟอร์ก็ถอยเหลือคนเดียวครับตาย4ครับT1 โดนเฮกโดนสตันตัดแล้วบวกกันต่อครับชาร์ปชูเตอร์ยิงเข้าไปใส่ BKB ได้ทันครับผมแต่ ไม่น่าจะหนีพ้นครับเลือดน้อยเกินฮะ หลุมหลบภัยขุดๆยาวๆผมฟิงเกอร์ฉีดไปโคโนข้อผมไลออนไปติดโคโนแต่ก็เก็บด้านของคู่คู่ไวบอนไปตีหลุมฮะตีหลุมชั้นสี่ถ้ามันจะเป็นสเปกเตอร์เปิดฮอนมาครับเปิดฮอนมาไล่เก็บ support ก่อนแล้วนี่ตีเข้าไปใส่สเปกเตอร์เหมือนกันครับ GBK Exorcism G ไว้ครับจัดการวาร์ปกลับแล้วก็หนีไปได้ครับไม่โดนนั่นไทม์ล็อก เหมือนจะเข้าโรชานแบบแอบแซบหรือเปล่าครับจังหวะนี้ และยังไงดีครับวางลงต่อหลุมหลบภัยจับรวบใส่บูชแวกมาต่ออีกที รวบใส่ต้นไม้ไปสตาร์เดอร์สไปมาเอาไม่รีบหยิบของครับผมทางด้านไลออนมาสตันเน่งๆไปครับแล้วก็ยังไงต่อยืนดูดนะครับผมติดที่ด้านอีบูนครับเสียด้านเอจิสไปครับไลออนมายืนลูดของแบบเน้นๆแล้วก็ใส่หนักตอนหลุมหลบภัยระเบิดไปด้านดิสตันหยุดไว้ใส่ด้านคู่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 ตายก็ไหลครับไนฟอล หลุมหลบภัยหลุมระเบิดครับกระโดดเข้ามาตีครับทามล็อกไปโคโนข้อไม่รอมาตีกระลอกก่อนแล้วกันครับเราค่อยกลับมาจัดการฆ่าเลยแฉกครับผมแตกพ่ายหมดด้านหลังนี้จะใครครับข้าวยังไงต่อเฟชิปไปครับผมกินชีสมาลุยครับทางฝั่งทีสเวตไหวหรือเปล่ากระโดดหลบกระโดดหลบไม่ไหวแล้วก็แตกไปอีกหนึ่งครับ double kill ได้ GBK Sharpshooter ยิงครับผมไนฟอร์ครับโยกหลบมาไม่เดินมีเซฟเฟอร์ stun ช่วยครับเซฟเฟอร์ต้องถอยก่อนครับตอนนี้มีเซนที่กักไว้อยู่วิ่งก็ใส่เซฟเฟอร์ขอหวดเน้นๆหนึ่งทีสองทีติด Time Lock ไปติด Time Lock อีกรอบแล้วก็ตายครับ GG คอเป็นทางฝั่งทีมวอเตอร์โป lead ไปอีกเกมที่2ครับ แต้มที่2ครับผมในเกม3นี้ 2-1 ครับผม